สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเตยนะคะ วันนี้ครูเตยมีงานประดิษฐ์ของเล่นมาให้เด็กๆทำกันค่ะ อุปกรณ์มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ กระดาษ เอ สี่ สีไม้ เทปใส กาว ตะเกียบ ดินสอ กรรไกร ภาชนะทรงกลม ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราจะนำภาชนะทรงกลมมาวางบนกระดาษ เอ สี่ แล้วใช้ดินสอวาดตามภาชนะนั้นได้เลยค่ะ เราจะวาดวงกลมทั้งหมดสองวงนะคะ ขั้นตอนที่สอง เราจะวาดภาพในวงกลมทั้งสองวงเลยค่ะ เด็กๆต้องคิดไว้ก่อนนะคะ ว่าเด็กๆจะวาดภาพอะไร เราต้องวาดภาพที่วงกลมทั้งสองวงเลย วงกลมวงแรกครูเตยจะวาดเป็นภาพดอกไม้ค่ะ วงกลมวงที่สอง ครูเตยจะวาดเป็นผีเสื้ออยู่ด้านบนค่ะ เด็กๆสังเกตนะคะ ว่าครูเตยจะวาดภาพดอกไม้อยู่ด้านล่าง ผีเสื้ออยู่ด้านบน เมื่อภาพรวมกันแล้ว เราจะเห็นผีเสื้อตอมดอกไม้อยู่ค่ะ ขั้นตอนที่สาม เราจะมาระบายสีตกแต่งภาพกันค่ะ ขั้นตอนที่สี่ เราจะนำกรรไกรมาตัดตามรอยวงกลมที่เราวาดไว้ ขั้นตอนนี้ผู้ปกครองต้องดูแลเด็กๆอย่างใกล้ชิดนะคะ ไม่งั้นอาจจะเกิดอันตรายกับเด็กๆได้ค่ะ ขั้นตอนที่ห้า เราจะนำไม้ตะเกียบมาติดตรงกลาง ด้านหลังของวงกลม ติดให้แน่นๆเลยนะคะเด็กๆ ขั้นตอนที่หกค่ะ เราจะทากาวที่วงกลม แล้วนำวงกลมที่เหลือมาติดทับให้แน่นค่ะ เมื่อติดกาวเรียบร้อยแล้ว เราต้องรอให้กาวแห้งก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ของเล่นภาพสามมิติของเรา เด็กๆลองสังเกตนะคะ ว่าภาพทั้งสองด้านนั้นไม่เหมือนกัน ด้านหนึ่งเป็นรูปผีเสื้อ อีกด้านหนึ่งเป็นรูปดอกไม้ค่ะ วิธีการเล่นนั้นง่ายมากเลยค่ะ เพียงเราใช้มือหมุนที่ก้านตะเกียบของเรา เราก็จะเห็นภาพทั้งสองด้านรวมกัน นั่นก็คือ ภาพผีเสื้อกำลังตอมดอกไม้นั่นเองค่ะ เด็กๆสามารถวาดภาพอื่นๆ ตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยนะคะ เมื่อเด็กๆประดิษฐ์ของเล่นเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งภาพน่ารักน่ารักมาให้ครูเตยดูนะคะ